ก็เมื่อกี้เห็นรถที่ลงจากดอยสุเทพมานะฮะแล้วโอ้โหสงสัยจะขึ้นไม่ไหว
เออ ดีมากสวยมาก
ประชาชน ขึ้นไปไหว้พระ
ดีมากเลย
ธาตุกันเยอะมากนะฮะก็เลยคิดว่า
เล่นหน้าใหญ่กูชอบ
ไปทำอะไรมาอะไรเนี่ยหล่อน
วันนี้สงสัยคงจะช้าไปสำหรับการขึ้นดอยแล้ว
หาง เล่าเพียวเล่าเพียว
ก็ เลยมานั่งอยู่
ตายเลย
ริม แม่น้ำปิงนะครับนั่งกินกาแฟวาวีอยู่ริมปิง
เก่งนะเล่น
บรรยากาศดีมาก
ท่าเปลี่ยนท่าเร็วๆเนี่ยเก่งกันนะ
สวยงาม
ขอดูหน่อยถ่ายเขาแกล้งเขาได้ไหม
ไม่ได้แกล้งดูดิ
เหมาะกับการนั่งชิล
ไม่ได้แกล้งเลย
ดื่มกาแฟ
มาดิเดี๋ยวนี้ก่อนดิอ่ะมันกระเด็นมาถึงนี่เหรอ นี่อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง
พาต้องไปรำลึกความหลัง
คาปูชิโน่ร้อน
นี่
double shot
เดี๋ยวดูนะเริ่มจากนี่
น้ำตาล 2
เตา
ริมแม่น้ำปิง
นี่หลังเนี่ย เริ่มแบบนี้นะ
ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วครับ